สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วช่องแม่แพรนะแม่แพรกินอร่อยเราจะเอาโลโก้ใครมาเปล่า วันนี้มากินอะไรกินมาม่ามาม่าอีกแล้วซื้อมา2รสมาม่ารสนี้เลยค่ะอันนี้ไม่ได้มีการสนับสนุนอะไรนะโอเคมาม่ารสคาโบนาร่าครั้งแรกที่กิน ซื้อมาเพราะว่าสงสารเด็กหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันจะเป็นแบบเม็ดแบบนี้เหมือนเป็นเนื้อยำ เดี๋ยวน้องกินดูก่อน ว้าว นึกว่าจะคายนะอร่อย อร่อยค่ะ อร่อยมาก ถึงนมอ่ะ มีเส้นใหญ่เกิน
ยี
อันนี้จะมีเรื่องมาเล่าอีกแล้วเรื่องที่ปั๊มี
จ น
หมาขี้ไว้หมาเด็กปั๊ม พูดเมื่อวานบอกดีๆอันนี้ก็บอกเลยหูเธอลงมาไปขี้ข้างกูต้องโทรไปบอกเจ้านายแล้วก็ถามกับกวนตีนอ่ะ มันบอกว่าพอแล้วแค่ถามทำไมต้องถาม อันนี้การลงขึ้น จะบอกจังหวัดเลยก็ว่าคนจังหวัดเนี้ยเปล็ดเปล็ดจริงๆ เปล็ดมากนิสัยอ่ะ ส่วนใหญ่นะ เห็นแก่ตัว คำพูดสะทุน คือแพรเป็นคนที่ว่า ทำงานใช่ฉันทำแต่อย่าทำให้ฉันเดือดร้อนแล้วจะมีเด็กอีกคนนึงผู้ชายทำหน้าตาไม่พอใจฉัน มันไปว่ามันเป็นนินทาฉันอีกปั๊มว่าฉันขี้โกง ข้างหลังมีชุดชั้นในด้วยกู ตามจริงอะมุมอาจจะนั่งนี้ได้แต่ว่าโต๊ะมันติดกำแพง
อืม
อาจจะไม่ใช่อะไรที่ยั่วหรืออาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะ คลิปเราแม่งโคตรเรียวเลยอ่ะ ผม
อืม
ก็มีอยากจะพูดเรื่องเหมือนกันเพราะว่าจะไม่ได้พูดแล้วกลัวจะกินซ้ำๆทุกคนมันจะเบื่อก็คือจะพูดเรื่องพิมรี่พายอ่ะ ไอ้ที่ว่าอะไรนะ หน้าพังพอรู้ว่ามีหมอปลอมหน้าพังทั้งนั้น คนที่ซื้อของพิมพ์ก็เหมือนกันเนาะ พอไม่ได้ก็ด่าก็เหมือนกับว่าจริง เดี๋ยวนี้มันจะซื้อของพิมรี่พาย เพราะไม่ได้คิดจะซื้ออะไรอ่ะ เพราะตารางของเกเวลาแสดงมาเรางงไงแล้วเวลาโอนอะไรเราทำไม่ค่อยเป็นอ่ะไม่ว่าใครไลฟ์สดอ่ะเราจะสั่งเราจะได้ Shopee นี่สั่งของลาซาด้าหลายวันแล้วไม่มาเราจะพูดเรื่องถึงพี่ตูนอีก วิ่งทำไม ฝั่งเสื้อแดงก็ว่า ถามเหตุผลแต่ไม่ได้ฟังจบฝั่งเสื้อเหลืองก็ว่า กูงง ถามว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าวิ่งทำไมใช่ไหม เพราะคนก็ตกงานอยู่แล้วถ้าวิ่งช่วยคนจนนั้น ไปทำทานนั้นถ้าเขาเปลี่ยนหมวดจะดีกว่าไงถ้าเขาจะวิ่งก็วิ่งได้แต่เอาแบบว่า โรงพยาบาลไม่ต้องให้แล้วเพราะโรงพยาบาลก็ขึ้นกับรัฐอยู่แล้วหนูก็งงว่าเอ๊ะ ไม่มีเงินเหรอรัฐบาลไม่มีเงินเหรอ ขายไม่ป้อนเยอะเกิน
อะไร
คนตกงานเยอะอะไรเยอะ
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
บางที่อะค่ะที่ว่าอะไรนะ ที่เขาเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนนี้เขายังพี่คนนั้นชื่ออะไรนะตัวดำๆที่อยู่กรุงเทพอะเขายังติดหนี้ไอ้นู้นหรือเปล่าอะ เบี้ยดอกทำไมเขาไม่วิ่งเพื่อเด็กบอกบ้าง ถ้าวิ่งก็วิ่งโอเคแต่ต้องกระจายไปทุกที่อะถ้าวิ่งอยู่ที่เดียวไม่โอเคต้องวิ่งแต่ให้โรงพยาบาลสร้างนั้นสร้างนี้โรงพยาบาล
อืม
ไม่โอเคอะต้องวิ่งเผื่อแบบ ที่อื่นบ้าง อันนี้เป็นแง่คิดอีกมุมนึงของแพรนะ คนอย่าจริงจังอะไรกันมาก กับสังคม เมื่อกี้แต่ว่าจริงใจแล้วนะโมโหแล้วเมื่อกี้ แต่ก็เปลี่ยนเร็วนะพูดพอหมดจบ พอต่อไปไม่มีใครพอใจก็แล้วแต่ใครไม่ชอบก็เฉยแต่แพรไม่ได้กวนตีนไม่กวนประสาทใครนะ
ใช่ไหม
เพราะเราแยกเรื่องงานเรื่องส่วนตัว คำสุดท้ายแล้ว
เอาไหม
ต้องเหลือลูกน่าเกลียดหน่อย
เล่ เล่
อาจจะดูเน้นว่ากินไม่ได้อารมณ์แต่ละมั้ง เปลี่ยนใจไหม อ่า อืม อ่าอืม อืม อืม
เอาไหม
ยิ่งกว่าหมาก็กูนี่แหละ จบคลิป เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับไม่ช่วย